ทีนี้มาดูวิธีต่อไหมแบบที่สามนะคะ แบบง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าใครลองทำสองวิธีแรกแล้วไม่รอดหรือไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้นะคะ ให้ใช้วิธีนี้อ่ะหมดแล้วใช่ไหมคะ หมดแล้วจิ้มหลักถัดไปค่ะ แล้วก็เอาไหมมาจับแบบนี้ แล้วจับกับกระเป๋าหรือจับกับชิ้นงาน แล้วเกี่ยวเส้นใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ เกี่ยวขึ้นมาเลย ถักเลย แล้วที่เหลือห้อยไปเลยค่ะ ห้อยไปเลย แล้วก็ถักของเราต่อไป แค่นี้นะคะ แต่วิธีนี้เนี่ย เรา แต่วิธีนี้นะคะ เราจะต้องมาเก็บปลายทีหลัง อ่ะ เช่นเราถักไปแล้วใช่ไหม เราจะต้องสองเส้นนี้ค่ะ ห้ามตัดชึบโดยเด็ดขาดนะคะ จะต้องใช้เข็มมาใส่แล้วก็เย็บเก็บซ่อนปลายนะคะ เท่านี้เอง ทำได้เหมือนกัน ห้อยไว้ นี่ แล้วลองเลือกดูนะคะว่าถนัดวิธีไหน